วิถีชีวิต ของพระภิกษุสงฆ์หรือว่า สมณชีพราหมณ์ทั้งหลายเกี่ยวกับ เครื่องนุ่งห่มจีวรหรือสบงต่างๆก็จะ มีทั้งญาติโยมมาถวายแล้วก็มีทั้ง ที่ใช้ครองอยู่แล้วนะ อย่างอาตมาก็จะ พูดถึง เรื่องราวของจีวรและสบงที่เรา ใช้นุ่งห่ม ที่เราท่องปฏิสังขายโยจีวรังใส่เพื่อปกปิดใส่เพื่อกันอายใส่เพื่อ ปกป้อง อะไรก็แล้วแต่นะนี่คือการ ย้อม จีวรสบง
ที่แล้ว
บางที ก็มีนะญาติโยมที่มาถวายจีวรเรา ถวายสบง อังสะถวาย ผ้าไตรก็ มีหลายเหตุหลายปัจจัยว่า เรารับสังฆทานแล้ว เอามาครองให้ ทั้งที่ของเก่ายังมีเหลืออยู่นะ ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะบางทีว่า เราใช้ผ้า ไม่กี่ผืนนะมีผ้าอาบน้ำฝนบ้างที่ เป็นผ้าอดิเรกเข้ามานะ อย่างจีวรก็มี1ผืนหรือ2ผืน เมื่อสีจางลงเราก็จะ ทำการย้อม นี่อาตมาก็ย้อม สีของสบงจีวร มันซีด หรือแม้กระทั่งขาดนะแม้กระทั่งขาดเราก็เอามา ปะมาจุนเองบ้าง แม้กระทั่งรองเท้าเช่นกันนะ ปะ บ้าง เย็บบ้างอะไรก็แล้วแต่เพื่อ ปฏิสังขรณ์เหมือนเสนาสนะก็แล้วแต่ปฏิสังขรณ์ให้มันใช้ได้ผลต่อไปไม่จำเป็นต้อง ปรับเปลี่ยนของใหม่เสมอไปนะ ก็จะมีคำถามถามมาว่า เขาเห็น พระภิกษุสงฆ์ จีวร สีตกจีวรซีดจีวรเก่าจีวรขาดก็เลยมาถวายใหม่ก็อยากได้ บุญอยากได้อานิสงส์บ้างอันนี้ก็อนุโมทนาด้วยนะ เราก็ดูตามเหตุตามปัจจัยบางทีเราก็เก็บเอาไว้เพื่อ มีหลายๆคนที่มาปฏิบัติธรรม มาเข้านาค มาอุปสมบท แต่ว่าขาดปัจจัยในการ จัดหา เครื่อง ผ้าไตรที่จะใช้ในการบวชแล้วก็เอาส่วนนั้น มาให้ คนเหล่านั้นได้บุญได้อานิสงส์อีกครั้งหนึ่งเป็น2เท่าหรือ3เท่า จึงว่ากันไปนะ นี่ก็เล่าสู่กันฟังนี่คืออาตมากำลัง ย้อมผ้านะต้มน้ำ ย้อมจีวรแล้วก็ย้อมสบง หลายๆคนก็ อยากทำบ้างนะ <laughs> อยากทำบ้างมันเรื่องสนุก มันก็ อย่างช่วงที่อาตมาย้อมเนี่ยพอดี ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเนี่ยนะเดือนมกราคม 2564 ยังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่ ยังหนาวอยู่ยังต้มไฟต้มน้ำ ก่อไฟต้มน้ำก็ได้ความอบอุ่นบ้างนะ ได้ความอบอุ่นบ้างแล้วก็ได้หลายสิ่งหลายอย่าง บางทีว่ามีญาติโยมมาถวาย อะไรนะถวาย สีย้อมผ้า สีย้อมจีวรผ้าเราก็ใช้ได้อย่างนี้ด้วยเราก็ทำ อย่างนี้เข้าไปด้วย ได้การหลายๆอย่างนะ ที่นำเล่าสู่กันฟัง บางทีเราจะสอดแทรกเรื่องที่บอกว่าการสื่อธรรมะนะ บางทีก็มีเรื่องอื่นเข้ามาบ้าง การสื่อธรรมะเพื่อให้ท่าน ได้เรียนรู้ ไม่ได้ปฏิบัติหรือชักจูงอะไรมากมาย ท่านรู้แล้วท่านก็จะละ ท่านรู้แล้วท่านจะวางท่านรู้แล้วท่านจะปฏิบัติมันอยู่ที่ตัวของแต่ละบุคคลนะ อย่าไปเหมารวมว่าสิ่งที่เราได้อ่านสิ่งที่เราได้เห็นเราต้องปฏิบัติตามไม่ใช่ รู้สิ่งที่ผิดจะได้ทำสิ่งที่ถูกต้องได้รู้สิ่งที่ถูกแล้วจะได้ไม่ต้องทำสิ่งที่ผิด นี่พุทธบัญญัติท่านมาทางนั้น จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะสาธุทุกท่านด้วย